ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีพี่พี่ชาว YouTube ทุกท่าน ก็ สวัสดี พี่พี่ชาวไร่อ้อยทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็วันนี้ห่างหายห่างหายไปนานมากครับ ตั้งแต่ต้นฤดูหีบ จนมาถึงปลายฤดูหีบครับ ผมได้กลับมาถ่ายคลิปอีกครั้งหนึ่งก็เพิ่งจะว่างครับ ก็เร่งเร่งทุกวิถีทางครับ พวกผมมาเร่งครับ แต่โรงงานไม่เร่งเลย ก็อยากจะถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ได้รับชม ตลอดเรื่อยมา แต่ไม่ได้ถ่ายครับก็ยังว่าครับ ผมก็ เวลาว่างผมก็จะเอาเวลานอนพักผ่อนครับ แล้วก็ แล้วก็พักผ่อนให้มากที่สุดแล้วผมก็ เก็บแรงไว้คีบอ้อยวิ่งอ้อยครับ ก็ วันนี้เราก็มาอยู่กับไร่รัตนมงคลครับ หรือเปล่า วันนี้ โรงงานเสียเหมือนเดิมโรงงานเสียเราได้มาหาป๋าอ๊อฟเหมือนเดิม ก็กว่าจะเจอกันอีกทีก็ปลายฤดูหีบแล้วคลิปอาจจะไม่ค่อยได้อัพครับแต่ยังรักพี่พี เอฟ ซี ทุกคนเหมือนเดิม ก็วันนี้ก็มาอยู่กับรถรถหล่อครับ ไฮเทคครับ ไฮเทคสุดหล่ออ่ะ นี่ฮะป้ายอนุพงศ์ครับเจ้าสัวน้อยอะเสียโบ๊ท มันก็จะถ่ายคลิปรถคันนี้ให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมหลายรอบแล้วก็ วันนี้ก็ถือเป็นเวลาโอเคครับตรงตรง อ่าตรงกัน บ่าวอ๊อฟก็เลยได้ชวนมาอ่าคีบอ้อย ที่ไร่อ้อยอ่ะ ผมชอบนะรถคีบแบบเนี้ยมันมันมันคล่องดีผมว่า แต่ป๋าบอกว่ามันก็คล่องนะแต่เวลาเอ่อเวลาเสียแล้วการซ่อมบำรุงมันจะเยอะมันเป็น torque ครับ พวกป๋าบอกว่าระบบระบบปั๊มน้ำมันระบบน้ำมันไฮดรอลิกยังยังแบบตัวปั๊มมันยังอ่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ อ้อยอ้อยก็เป็นอ้อยตอนะครับ อ้อยเผาแต่งามมากครับยาวเฟื้อยเลย ของผมก็เหลือไม่กี่ร้อยตันแล้วครับเหลือประมาณสองร้อยกว่าตันก็จะเสร็จสรรพแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่พีซีได้รับชมเลยเพราะว่าถ้าเกิดจะถ่ายมันก็ยุ่งนะเพราะผมก็ขับทั้งรถคีบด้วยอยู่บ้านนะครับขับรถคีบด้วยเช็ครถเช็ครถด้วย แล้วก็ขับสิบล้อด้วย ปีนี้ก็ปีนี้ผมดีครับปีนี้ผมได้คนงานดีมาก ก็ขอบคุณไปทั้งทีมงานนะทีมงานที่พวกเฮียทั้งหลายที่เอ็นดูผมอะ ที่หาคนงานให้แบบ โอเคผมชอบเลยตกหกคนประมาณห้าคนแต่ตัดได้โอเคมากผมถูกใจมากครับ ก็ อ้อยไม่เยอะครับแต่เราจ้างแพงส่วนผมนะอ้อยผมประมาณพันอ่า พันประมาณพันห้าแต่ไม่ถึงพันห้าหรอกมันก็อยู่ประมาณเกณฑ์พันสองพันสามแต่ผมจ้างแพงครับ ก็คนงานอยู่ได้ผมอยู่ได้ผมถือว่าโอเคใครจะว่าไงผมไม่สน <laughs> ก็ ปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเราก็ได้มาถ่ายคลิป ไปรอบหนึ่งแล้วชุดนี้เราก็จะมาถ่ายนี่ ไฮเทคครับอะไรยุ่นเลยนะอะไรยุ่นทุกทุกชิ้นเลย รถทรงชลบุรีเนี่ยกระบะไม้ก็เป็นกระบะไม้แท้นะครับเนี่ยถ้าเกิดได้ลงชะแลกก็สวยสวยงามเลย เป็นรถเสริมครับรถเสริมของป๋าเพราะว่า รถเป็นรถวิ่งดินอยู่แล้วคราวนี้เอามาช่วยกันวิ่งอ้อยครับบา บาหลังก็ไม่มี บาหน้าไม่มี เราก็ตามสเต็ปครับ รถช่วยรถช่วย ก็อยู่ไม่ห่างโหลน้ำตาลมากครับ รถรถไม่ได้วิ่งอะไรป๋าออฟก็เลยเป็นรถพวกพวกป๋าออฟเซโบสก็เลยชวนมาไอ้ให้มามาช่วยวิ่งกัน รุ่นก็ตัดไว้กองเยอะ อ้อยยาวครับคีบหน่อยเดียวก็เต็ม แล้วรถคีบป๋าออฟมันคีบได้เยอะด้วย ถ้าเป็นรถคีบบ้านผมเนี่ย กำเดียวแทบแทบไม่หมดอะหล่นด้วย control ไม่ค่อยดีด้วยแล้วก็ปากคีบเริ่มเหี้ยน เจ้าสัวน้อยครับลูกชาวไร่แล้วก็ผู้ชายลันลา ผมต้องเดินระวังนะเดี๋ยวโดนรถคีบเหยียบอีก ต้องกลัวครับว่าไหลยุ่นหมดนะครับอันนี้ รถแท้ครับตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง เอ็ม พี เอ สไตล์เอกลักษณ์กระบะชลบุรีอะ อะไรยุ่นหมดแล้วครับตัวนี้ก็เป็นกันชนกันชนตัวนี้สวยนะนี่ดูสิ เอป้ายทะเบียนออกสื่อคงไม่เป็นไรนะครับขออนุญาตด้วย <laughs> เสียโบ ก็เป็นกันชน เอ พี เอส ครับยนต์ เราจะดูดูอยู่ห่างๆนะพี่พีเพราะว่า ดูใกล้ไม่ได้เดี๋ยวรถไปเกะกะรถคีบด้วย ฝั่งนู้นก็จะเป็น รถ รถอ้อยตัดครับรถรถตัดอ้อย ฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าทีมงาน คนตัด เพราะเปล่าเขาอยู่ใกล้โรงน้ำตาลเอ่อ การจะทุก ทุกเยอะทุกมากนี่ไม่สำคัญนะเพราะว่า เขาแป๊บเดียวเขาได้ลงเขาสามารถมาใส่ได้เลยอย่างของผมอยู่ไกลครับก็ เที่ยวหนึ่งไปกลับก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโล ก็ถามว่าไกลมากไหม ก็มีคนไกลกว่านั้นอีกฮะแต่เขาได้คิวทางไกลแต่ของผมก็ได้คิวทาง คิวเสรีครับคิวทางไกลแต่คิวเสรีทางไกลแต่คิวเสรี ฝ่ายไล่ก็โทรเร่งจังครับแต่โรงงานก็พังดีเหลือเกิน ก็เหลือไม่มากครับแต่มันไกลครับเที่ยวหนึ่งตอนนี้ผมเหลือแต่อ้อยตออ้อยตออ้อยไม่งามอย่างนี้ตั้มสั้นๆเที่ยวหนึ่งก็อยู่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับ แต่รถผมมันมันบามยาวบาหน้ากับยืดติดหัวเก๋ง ก็ยังว่ามันไกลครับต้องเอาแบบให้คุ้มหน่อย เจ ซี เอ็ม ผม ไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่พี เอฟ ซี ได้ติดตามเลย ว่าเป็นยังไงมั่งสถานการณ์ ตัดอ้อยตอนนี้จะทันโรงงานไหมอะไรยังไหม ก็ปล่อยไปตามเนื้อผ้าครับ ฝ่ายไล่ก็เร่ง วันนี้ก็ นอนเปอยู่ที่โรงงานครับบ๊อบเลยชวนมา ชวนมาเล่นที่ไร่ เหมือนเดิม ถ่ายแต่คลิปครับไม่ได้ถ่ายเบ้าหน้าตัวเองครับ ก็เบ้าหน้าตัวเองไม่ค่อยหล่อครับพี่ เอฟ ซี นี่ ทุบแล้วครับทุบแล้ว ตึง ก็เดี๋ยววันนี้จะอัพคลิปเลย หลังจากไม่ได้อัพคลิปมาหลายเดือนตั้งแต่ต้นหีบฮะต้นหีบจนมาถึงปลายหีบ <laughs> ก็หวังว่าจะผมก็กะว่าหมดอ้อยแล้วผมค่อยจะถ่ายคลิปครับเพราะว่าเราจะถ่ายคลิป มันก็ทำได้ครับแต่แบบ เราไม่รู้จะพูดแบบไหนอ่ะเพราะว่าหนึ่งเราก็นอนน้อยเราก็เครียดเร่งกับงานครับ เราก็จะไปถ่ายมันก็ก็ได้หลายคนเขาอาจจะทำได้แต่ผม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  drop ผมทำไม่ได้ แล้วก็ปีนี้ปีนี้ฟ้าฝนไม่ได้แกล้งเยอะนะครับปีนี้ปีนี้ของผมของผมโดนฝน โดนฝนชุดเดียว โดนฝนชุดเดียวแต่แต่โดนหนักครับ อ้อยตอนี่ เอ้ยอ้อยยอดนี่ลงไปคีบไม่ได้เลยเพราะผมไถผานสามไว้ลึก ไถไปไถตัดแล้วก็แปรแล้วก็ปลูกครับมันมันไถไว้ลึกมาก เพราะดินบ้านผมก็จะไม่เหมือนทางดินทางทาง ทางโซนชลบุรี อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นเนินๆครับโซนนี้ก็จะเป็นเนินๆแต่อ้อยเขางามมากนะ เขาดูแลดีเขาปลูกร่องเดียวนะครับไม่ใช่ร่องคู่นะครับปลูกร่องเดียว ปลูกร่องเดียวคราวนี้ก็ ของผมก็ ทำมาเป็นร่องเดียวแล้วครับ นู่นครับรถอ้อยตัดเร่งเครื่องนะครับอ้อยหนาอ้อยงามนะครับ นู่นพี่พี เอฟ ซี เห็นไหมไกลๆจางๆ ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วทีมงานก็จะเริ่มล้าเริ่มเหนื่อยเป็นธรรมดาครับ ของผมก็เป็นทีมงานจากจังหวัดสุรินทร์นะ ตัดได้ดีมากได้โอเคมากเราก็พยายาม take care กันชุดนี้ผมผมพูดตรงเลยผมไม่เคยมีคนงานประจำนะครับแล้วมาผมมามีปีแรกปีนี้เลย ผมถูกใจมากครับถึงตกตกแพงก็ไม่ไม่ไม่กลัวนะครับผมตกสองหมื่นเลยต่อคน แต่ทำงานได้โอเคมากกูผมยอมเลย สุดสุดจริง ก็อายุก็อยู่ราวๆประมาณ อ่า สี่สิบปลายๆห้าสิบกลางๆ ประมาณนี้ พอผมก็ไม่เหลืออะไรมากครับก็ตัดตรงล็อกล็อกนั้นเสร็จแล้วก็แค่ แค่ปลูก ปลูกใหม่แล้วก็เสร็จละเป็นอันว่าเสร็จจบสิ้นฤดูกาลนี้ ปีนี้ก็ อ้อยก็พอมีราคาครับ อ้อยพอมีราคาแต่ว่าต้นทุนต้นทุนมันก็มันก็ก็แรงอยู่เพราะว่าปีแล้วปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยแพงครับ ปุ๋ยแพงก็ก็ยังดีที่ว่า ราคาอ้อย ทางโซนชลบุรีนี่ก็เฉลี่ยแล้วก็ ก็อยู่ประมาณพันพันสองขึ้นนะครับ พันสองขึ้น ก็มีจะมีบางเจ้า จะมีเป็นแต่โซนนี้ ซี เอส ก็จะดีกว่าของผมนะเพราะผมก็อยู่เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณสิบสอง ซี เอส ฝาก็อยู่ประมาณตันละพันพันสองหน่อยๆ ก็ค้าเข้ากันนะบางเที่ยวก็เป็นตันละพันพันพันสามก็มีถ้าเกิด ซี เอส เราดี อ๋อ อันนั้นคีบไม้เต็กไปไว้ครับ สงสัยจะไม่ได้ไม่ได้เสียบเต็ก อันนี้น่าจะเป็นอ้อยยัด ยัดลงแล้วก็ พอให้ได้ไปครับ เพราะโรงงานเสีย ผมมาตั้งแต่เมื่อคืนตอนประมาณห้าทุ่มรถแต่เที่ยวก่อนผมมาขาดรางนะครับขาดรางผมก็ได้ลงลงไปเลย อ่าแล้วมาชุดนี้กะว่าจะได้ลงไปเลยแล้วจะไปคีบมาเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ผมไวสุดก็คือ วันละเที่ยวครับ แต่ทีนี้ ไม่ใช่วันละเที่ยวแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดไม่แน่ถ้าเกิดผมเย็นกลับไปต้องไปถามทีมงานว่าจะขึ้นไหมถ้าเกิดว่าขึ้นผมก็ขึ้นถ้าเกิดยังไม่ขึ้นก็เอาไปขึ้นตีสามครับ โซนนู้นหมดแล้วครับเราจะย้ายรถมาโซนนี้ นานๆถ่ายคลิปทีครับไม่รู้จะพูดอะไรหรือพูดเกินไปก็ไม่รู้ครับพี่พี เอฟ ซี <laughs> ก็ยังคงคิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ บางที เรายุ่งกับงานก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแต่เป็นไปได้ครับยูทูบเบอร์ที่ดีต้องถ่ายคลิปลงทุกวัน เดี๋ยวนะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มกลับไปถ่ายคลิปทางที่อู สังคม รถเก่าครับแปลงวางเครื่องตลอด ก็เป็นกำลังใจให้พี่พี เอฟ ซี ชาวไร่อ้อยครับ เจ้าไหนที่กำลังเร่งและ อยากให้เสร็จ ที่เป็นเหมือนผมก็กำลังก็เป็นกำลังใจให้ครับแล้วก็ก็ดีใจสำหรับเจ้าที่เสร็จหลายๆคนนะ เตรียมก็พออ้อยเสร็จแล้วก็จะเตรียมบำรุงรักษาอ้อยกันต่อไป เจ้าไหนที่ตัดอ้อยสดก็เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าเรื่องกำลังชงเข้าคอรอมอส่งไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท <laughs> ในใจแล้วก็อยากได้มากกว่านั้นนะทีนี้แต่ไม่รู้ว่ามันก็เป็นไปตามกลไกอ่าทางอ่า ทางสมาคมเขา ว่าเขาจะยื่นไปที่ตัวเลขที่เท่าไหร่ ก็ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มเริ่มหาเสียงครับนักการเมือง โปรเจกต์มากมายก็จะมาหลอกล่อชาวไร่เยอะไปหมด แต่ไม่รู้จะทำได้จริงจริงจังไหมแต่ถ้าเกิดว่า ทำได้จริงมันก็จะดีต่อมีเป็นเป็นผลดีต่อชาวไร่อ้อยนะผมขอพาดพิงไปทางเรื่องการเมืองนิดนึง แต่อย่ามาปิดช่องผมแล้วกัน <laughs> เราก็เป็นเป็นประชาชนคนหนึ่งครับที่มีสิทธิ์เลือกที่อยากจะได้ชีวิตที่ดีขึ้น โดยที่มีอ่าผู้แทนราษฎรที่เป็นเป็นเป็นอ่า เป็นผู้บริหารให้ ให้ประเทศชาติเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะ นะก็พาดพิงทางการเมืองมาแค่นี้ พอแล้วก็มาชมว่าอีกไม่นานก็จะเต็มแล้ว นี่เรามาแอบอยู่หลบล่มเลย นี่นะ
อยู่กับที่เลย
เกียร์ท้อครับเกียร์ท้อ พอดีวิ่งเข้ามาเจอแบบเครือหญ้าตรงนี้พัน
ตีสายได้แตกเนี่ย
พันพันเผาเนี่ย โอ้ปุ่มเป็นปุ่ม
สนุกครับ
สนุกครับ
สนุก
อันนี้มันพันบ่อยมั้งไหมป๊อป
ไม่ครับถ้า
ถ้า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 เกิน
ถ้าถ้าเจอพุ่มอย่างเงี้ยถ้าเจอพวกกออย่างเงี้ย
เออ
มันพันขึ้นมาเลย
นี่นี่สาเหตุนะ
มันต้องทำตัวกัน ออกออกนะจะออกครับ นี่หน่อยนึง
แล้วก็คีบใกล้จะเต็มแล้วครับพี่พีสิ ใส่ตามสเต็ปครับโรงงานอยู่ใกล้ ใส่ยังไงก็ได้ตามใจฉัน
คิดว่ามันพ้นเนี่ยเมื่อกี้
นี่ครับอ้อยโอ้กอหนึ่งครับ กอหนึ่งเกือบยี่สิบ มาสิบปันลำ ผมก็จะเป็นรถอ้อยตัดครับนี่ เราก็จะมาแอบดู เป็นอ้อยยอดนะครับล่องคู่ นี่คันนี้วิ่ง คันนี้วิ่งมาใกล้ฮะ เตรียมเตรียมลองครับคันนี้ หกร้อยครับหกร้อยหน้ายาว นี่จะตัด ตัดแป๊บเดียวก็เต็มครับอ้อยยาวมากครับ แล้วก็ใกล้จะเต็มนะครับ เหลือ เหลือท้ายท้ายท้ายหน่อยๆฮะก็จะเต็มแล้ว อีกคันหนึ่งเต็มออกไปแล้วครับหนึ่งเที่ยวตัวเดียว โอ้ยลำอ้อยครับ สูงด้วยครับพี่วีซี ยาวเฟ้ยเลยของผมก็ มีเหมือนกัน เป็นเป็นอ่ะที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก็จะประมาณนี้เลย แต่ส่วนมากจะเป็นแบบตะเกียบครับพออยู่ผมอยู่อำเภอท่าตะเกียบก็เลยจะตะเกียบอ้อยก็เลยจะตะเกียบตาม <laughs> ก็เดี๋ยวชมอีกสักพักหนึ่งก็จะเต็มแล้วพี่สี่ ก็ ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะเต็มครับก็ อีกหน่อยครับ พอดีเฮียที่โรงงานโทรมาบอกโรงงานหีบแล้ว ก็เหลืออีกไม่กี่ขี้ครับแต่เต็มก็จะทุกไม่ไม่ไม่ได้สูงมากเอาตามสเต็ปประมาณนี้ ก็ฝากพี่พี เอฟ ซี ครับ ติดตามแล้วก็ขอบคุณมากครับพี่พี เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมติดตามครับ นานๆจะลงคลิปทีก็ยัง คิดถึงพี่พี เอฟ ซี ทุกคนครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมติดตาม สวัสดีครับพบกันคลิปต่อไปครับก็